อีกหนึ่งวิธีที่จะแก้นกติดสาบตัวเมียคืออะไร คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มนกริกครับ น้องๆหลายคนนะครับ ก็ถามคำถามนี้มานะครับ ถามเยอะมากคำถามนี้ ถามว่าพี่หนุ่มนกผมเนี่ย ติดสาบตัวเมียจากสนามมาเนี่ย จะแก้ยังไง ครับ ก็ เดี๋ยวนี้นะครับเราก็รู้กันเนาะว่าการแต่งนกการเลี้ยงนกเทคนิคการทำนกแข่งบนราวเนี่ยมีหลายอย่าง อีกอย่างหนึ่งที่มีคนใช้กันนะครับ คนที่แข่งนกใช้กันก็คือการเล่นนกคู่เมีย ก็คือการเอานกตัวผู้ ประกบกับนกตัวเมีย ให้มันติดกันครับ ให้มัน เป็นคู่กัน เสร็จแล้วพอเข้าสนามแข่งนกที่เป็นตัวผู้เวลาขึ้นราว มันจะร้องดี ครับ ซึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยมันก็มีกันนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย หลายๆคนที่ไม่ได้เล่นนกคู่เมีย พอเอานกไปขึ้นราว นกตัวผู้ของเรานะครับ ไปขึ้นราว ก็จะได้กลิ่นสาบเมียติดกับ ตัวผู้ตัวที่เขาเล่นคู่เมียนะครับ ก็จะได้กลิ่นสาบมา แล้วพอกลับมาบ้านเนี่ย นกมันลำบ้างนะครับ นกมันไม่ร้องบ้าง ร้องเรียกมั่ง เหมือนร้องหาตัวเมียนะครับ ดังนั้นเนี่ย บางคนที่ไม่ได้เล่นนกคู่เมียเนี่ย เขาก็บอกว่าพี่ถ้ามันไปติดสาบตัวเมียมันเนี่ย เราจะแก้ยังไงดี ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็คือโดยใช้วิธี ใช้ น้ำตะไคร้นะครับ เอาตะไคร้นี่แหละครับ มาทุบๆบุบๆ แล้วก็ต้มกับน้ำเปล่า เสร็จแล้วเอามาล้างกรง ก็ล้างกรงนี่แหละครับ ล้างกรงของเรา สี่ห้ารอบกรงที่เราไปแข่งกันเนาะ แล้วก็เอานกตัวที่เราแข่งเนี่ยย้ายกรงออกมา มาอยู่กรงใหม่ เสร็จแล้วเอาน้ำตะไคร้นะครับ ก็ให้นก ตัวที่ของเราเนี่ยที่ติดติดกลิ่นสาบเมียมาเนี่ย ก็มาอาบสัก สี่ห้ารอบ มันก็จะช่วยให้กลิ่นสาบเมียลดลงนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยล่าสุดนะครับ ผมก็ได้ไปนั่งคุยกับเซียนนกท่านหนึ่งนะครับ เป็นรุ่นพี่เซียนนกท่านหนึ่ง ก็เขาก็บอกว่าหนุ่ม พี่ใช้วิธีนี้ อ่า เขาบอกผมมานะครับ ดังนั้นลองดูนะครับ วิธีนี้คืออะไร ก็คือ พี่คนนั้นนะครับ เอายาหอม ยาหอมหรือยาแก้เป็นลมอ่ะ ที่มันได้กลิ่นหอมเป็นผงผงสีน้ำตาล ใครเคยใช้มั้งเปล่าไม่รู้นะครับ คือมันจะเป็นผงสีน้ำตาลบดโดยเป็นสมุนไพร มันก็จะมีกลิ่นหอมของยานะครับ เป็นยาลมนะ ยาลม ยาแก้เป็นลม เวลาคนเป็นลมเนี่ยเราจะชงกับน้ำร้อนให้ให้กิน เพื่อขับลมเพื่อช่วยให้ลมเดินสะดวกขึ้น ตรงนั้นแหละครับ พี่คนนั้นเขาบอกว่าเนี่ย ผมเอายาลมเนี่ยมาต้ม อ่า มา มาชงกับน้ำร้อน ไม่ใช่ต้ม มาชงกับน้ำร้อน พอชงกับน้ำร้อนปุ๊บพอมันละลายประมาณช้อนหนึ่งนะประมาณช้อนหนึ่งกับแก้วน้ำแก้วหนึ่งที่เป็นน้ำร้อนเสร็จแล้ว ก็เอาน้ำ มาอีกประมาณสองลิตรก็เอาแก้วนั้นนะมาเทใส่น้ำเปล่าแล้วก็คน เพื่อให้เจือจางความเข้มข้นลดลงนะครับเสร็จแล้วก็ทำไงรู้ไหมพี่เขาก็เอามา ฉีดนกครับ แต่อย่าเอาแบบร้อนๆนะครับคือผสมน้ำให้มันเย็นเรียบร้อยแล้วนะก็มาฉีดนก ไล่กลิ่นสาบตัวเมียครับ ฉีดประมาณสี่ครั้งห้าครั้งเขาบอกจะดีขึ้นดีกว่าน้ำตะไคร้มากด้วยอ่าแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอามาฉีดกรงล้างกรง แล้วก็เอากรงเนี่ยมาตากแดด ก็ทำให้กลิ่นสาบเมียที่ติดกรงหายไปด้วย นี่คืออีกหนึ่งเคล็ดลับที่ได้ใช้กันแล้วนะครับก็ผมก็เอามาถ่ายทอดอีกต่อหนึ่งเนาะดังนั้นนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องสาบนกตัวเมียเวลาไปติดมาจากสนามเนี่ยลองใช้วิธีนี้ดูนะครับแล้วได้ผลยังไงคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมหนุ่มนกเล็กครับสวัสดีครับ